อ่ะอ้าไหม
ยิ้ม ยิ้ม
<laughs> ขนมเต็มปากเลย น้องกินไหมครับ กินไหม
ดูดไหม
ดูดไหม จุ๊บจุ๊บไหม
ดูดตุ๊บตุ๊บ
ลองกินดูสิ
ดูชิ
อร่อย
ดูดตุ๊บตุ๊บ
ดูดก่อน ชิมดูลูก
ชิมดู
ชิมดูลูก
ชิมดูอ่ะดูดดูด
ชิมครับ ดูด อุ้ย no no
ไม่จับออก
น้องไม่กินหรอ อร่อยนะครับ
นี่เป็นไงย่ายดูด
อ๋อ อยากจะกิน อุ้ย <laughs>
ดูดดูดดูด ดูด
อ้ำเลยครับ
ดูเลยอร่อย ไม่ถอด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 ไม่เล่นไม่เล่น
no no ไม่เล่นละไม่เล่นละ แม่จะกินเอง
นี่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 อ่ะอ่ะข้าวหอมนี่ ดูด ดูดครับ เฮ้ยทางนี้น้ำเป็ดออกทาง
ไม่ได้เราจบ